สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมภูผาแปดแปดแปดไทยแลนด์นะ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft อี พี ที่หนึ่งกันนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังตัดไม้เพื่อเป็นเสบียงให้บ้านผมนะ โอ้ย อืม ไปเก็บผลผลิตก่อน เดี๋ยวดิตกลงมาไหมโอ้ย ไม่ตกเลยเดี๋ยวเอาของไปเก็บที่บ้านก่อนเซิร์ฟนี้เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เลยมีของน้อยสักหน่อย อันนี้ก็สร้างกับตัวเองด้วย สร้างด้วยตัวเองนะ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นโหมดอมตะแล้วมาสร้างเอา เฮ้ไดเปิลอืม ไม่ตกลงมาเลยหรือเอ้ย ใกล้เกินไม่ตกให้กันเลย เฮ้ มี ต้องไปหาอิฐสักหน่อย กระต่าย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 โอ้ไก่ เออกระต่าย เดาทางยากคิด โอ๊ย โอ้ โอ้ย เกือบตกเมือง ไปไป แถวนี้มีไหม ไม่มีโอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย จะได้เอามาทำกระถาง ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยใช่ใช่ใช่ อืม แล้วแล้วโอ้ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม จะมืดแล้วจะมืดแล้วโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ ขอร้อง มากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไอ้กลับบ้านเดี๋ยว อย่าพึ่งเดี๋ยว ยังไม่พร้อม ต้องอยู่แถวนี้เอาไว้ต้องอยู่แถวนี้เอาไว้ เดี๋ยวฆ่าซอมบี้เก็บเลเวล เออเมื่อกี้จะปิดไปทำไมเนี่ย เออเสียง เสียง เสียงน่ากลัว เสียงอะไร เสียงอะไรขี้วะเนี่ย เออไม่ใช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 ่อย่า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  โอ้โหพี่ น้องเขียว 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 โอ้ ขนมปังจะหมดแล้วโอ้ย นี่พี่สเกลิตัน ซอมบี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นข้าไหมเห็นฉันไหมเห็นฉันไหม พระจันทร์อยู่นู่น นี่ รับไป รับไปรับไปเออ ไปทำอะไรบ้างเออ ไปทำอะไรไม่ได้เลย พี่สเกลอะพี่สเกลอะ พี่สเกลล่ะอ๋อสเกลตกหลุมฆ่าหมู จังหวะนี้ต้องรีบไปฆ่าหมู เฮ้ยหมูเร็วๆโอ้ย โอเคตายไหม ไม่ได้เนื้ออีกโอ้ พี่เกลพี่เกลลิตันเรามา สักตั้งกัน จ้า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 เฮ้ยเชื่อยิงไม่ถูกอีกช่า เฮ้ยถูกแล้วก็สองดอกเหรอ นี่ได้มาแล้วได้มาแล้ว ขนมปังจะหมดแล้วพระเจ้าช่วยก้อยจอด มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย กี่คนก็ได้ นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ เอาเลเวลมาให้ค่ะ เอาพี่สไปซ์ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โอ้